Recibe Lamine Yamal. ¡Gol! A la derecha va dirigido el pase. Prueba el disparo. ¡Gol! La
อยากเติมเกมต้องร้าน Junebiko Shop รับเติมเกมมือถือทุกเกมถูกกว่าเติมเอง เติมเร็ว บริการดี รีวิวแน่น ไม่โกง ไม่โยน ไม่คามุยแน่นอน เพราะจดทะเบียนเป็นบริษัทเชื่อถือได้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ทักมาเลยที่ Facebook Junebiko Shop หรือ add ไลน์จูนบิโก
สวัสดีครับทุกคนพบกับผมครับ kaling วันนี้รายการรีวิวตามใจกูเช่นเคยนะครับวันนี้เรามารีวิวน้องบราวรามีนยามาลกันนะครับผมโอ้เป็นร่างบิดเคอร์เลอร์ร่างใหม่ big time ของเจ้าตัวกับหนุ่มวัย สิบเจ็ด ปีโอ้โห โดยนะครับแนวทางการอัพที่ผมอัพผมจะอัพเป็นแนวทางสายปีกนะแต่ที่ที่เอามาเล่นเป็นกองหน้าเพราะว่าเวลารีวิวอ่ะนะครับด้วยความที่ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ของพี่นิวเนาะแล้วเขาก็อยู่ ดี หนึ่ง เนาะพอไปเล่นอ่ะพอถ้าเราเล่นเป็นแผนปีกนะครับเราไปเจอคนเก่งๆเขาจะชอบกด man mark ตัวแล้วแม่งเล่นยากมากๆนะเวลาโดน man mark ตัวนั้นก็เลยเอามาเล่นเป็นหน้าคู่และมันเป็นแผนที่เข้ากับ patch เนี้ยก็เล่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับโดยแนวทางการอัพผมจะอัพแบบนี้นะแนะนำเอาไว้เล่นปีกแหละนะครับสำหรับยามาเนาะแต่ถ้าใครแบบ <coughs> เล่นแบบผมอะนะครับที่แบบชอบเล่นเป็นแบบกองหน้าหรือว่า เอส เอส อะก็อัพแบบปีกไว้ก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ไปเพิ่มตำแหน่งให้เจ้าตัวเล่น ซี เอฟ แล้วก็ เอส เอส ให้ได้นะครับนะนะครับสำหรับรามีเนาะ boost ที่ผมแนะนำใส่ก็แนะนำว่าใส่เป็น boost striker ด้วยนะครับแนวทางการอัพผมก็อย่างที่บอกไปเลยครับอัพแบบนี้เลยนะครับผม นี่อัพแบบนี้ boost โค้ชอินซากี้จะตาจบสกอร์มันจะประมาณ เก้าสิบ นะแต่ตามจริงก็สามารถดันขึ้นไปไปอัพอีกแบบหนึ่งก็ได้ให้จบสกอร์เพิ่มขึ้นนะถ้าไม่ใช่โค้ชอินซากี้เนาะ <coughs> มา เดี๋ยวเรามาดูค่าพลังน้องบ่าวยามีนดีกว่าครับ โดยรามีนยามาร่างนี้นะครับก็จะมีส่วนสูงที่หนึ่งร้อยแปดสิบอายุอายุสิบเจ็ดเองนะครับเล่นสโมสรบาซ่ามาในร่าง big time นะครับเล่นในทีมชาติสเปน มาในสไตล์ progressive winger ครับตำแหน่งที่เล่นได้คือหน้าเป้านะครับเอ้ยตำแหน่งที่เล่นได้คือปีกขวาแล้วก็ปีกต่ำนะแต่ไปเพิ่มตำแหน่งสามารถเอาไปเล่นตำแหน่ง ซี เอฟ เอส เอส หรือว่าปีกซ้ายได้แต่ส่วนตัวไปเพิ่มมาได้ทีเดียวก็คือได้เล่น ซี เอฟ นะครับ overall ก่อน boost เก้าสิบแปดครับ boost แล้วหนึ่งร้อยห้านะครับมีค่าพลังเกมรุกแปดสิบสี่บอลโซนเก้าสิบสามการไปกับบอลเก้าสิบห้าส่งสั้น แปดสิบสองนะครับแล้วก็ dribbling เก้าสิบห้านะส่งยาวอ่า แปดสิบสองจบสกอร์แปดสิบเก้านะอันนี้ยังไม่ได้ใส่ boost โค้ชเนาะไอ้ไม่ได้ใส่ boost นะถ้าใส่ boost จะเป็นจบสกอร์เก้าสิบนะลูกโค้งเก้าสิบสามครับแล้วก็ speed เก้าสิบเจ็ด speed ต้น เก้าสิบเจ็ดเหมือนกันนะครับผมแล้วก็อ่า kicking power เก้าสิบนะครับนะ นะแล้วก็มีค่าพลังจัมป์ห้าสิบเจ็ดนะครับแข็งแกร่งเจ็ดสิบเอ็ด balance เก้าสิบเจ็ด stamina แปดสิบเก้าใช้สองเท้าได้ high นะก็คือบิดได้เท้าเดียวคือเท้าซ้ายนะครับ สกิลที่ได้มามี Double Touch ครับ Cut Beside and Turn skill Sole Control Long Range Curler Bit Curler Long Range Shooting One Touch Pass Two Passing Pinpoint Crossing Outside Curler สกิลที่ควรใส่เพิ่มเติมคือ Fighting Spirit อ่า Dribbling Shot นะครับที่ควรใส่เพิ่มเติม Fighting Spirit Dribbling Shot แล้วก็อาจจะใส่เป็นพวกสกิลแบบอ่า skill move ต่างๆ ที่เราชื่นชอบหรือใครเอาเป็นตัวสำรองก็ใส่เป็น super sub ก็ได้นะครับสำหรับทางด้านอ่าน้องบ่าวรามีนเนาะใส่อาจจะใส่เป็นพวก First Time Shot หรือว่าจบสกอร์ท่ายากเพิ่มเพิ่มเติมเข้าไปให้น้องบ่าวรามีนเราเพิ่มเติมเข้าไปก็ได้นะครับสำหรับน้องบ่าวรามีนเนาะนะครับตำแหน่งที่เอาไปเล่นก็อย่างที่บอกครับผมเอาไปเล่นเป็นหน้าคู่กับทางด้านเยลเกเลสแต่ว่าจะเล่นเป็นน้องบ่าวฝั่งขวานะเพื่อจะได้บิด curler ได้ง่ายๆนะหลายคนเข้ามาถามกันเยอะมากนะครับสำหรับใครที่มีน้องบ่าวร่างเนี้ยกับน้องบ่าวร่างเดิมนะก็คือร่าง epic อ่ะควรล่าไหมส่วนตัวผมว่าตัวเขานะครับร่างเนี้ยอาจจะไม่ได้โกงนะครับคือเหมือนร่างเดิมเลยแค่บิดได้ร่างเดิมก็จะเป็นสกิล Acceleration Burst นะก่อนหน้านี้ก็จะเป็น Showtime Momentum Dribbling คือถ้าใครอยากจะเล่นน้องบ่าวบิดก็เปิดร่างนี้แต่ถ้าใครแบบว่าอุ้ยรู้สึกว่าไม่ค่อยได้บิดนะครับเล่นปีกก็จริงแต่ไม่ค่อยได้บิดก็ไม่แนะนำหรอกเล่นเป็นตัวอื่นก็ได้พวกแมสซง messi หรือว่าแกเรตบงแกเรตบิลไปเลยก็ได้นะครับแต่ถ้าเล่นบิดเล่นบิดจริงๆผมก็ฝั่งขวาตัวเก่งๆผมก็เชียร์เป็นทางด้านลีโอเนล messi นะครับอ่าโมฮัมเหม็ดซาร่าแล้วก็เป็นทางด้านคาวาสเกเลียก็ได้ที่สามารถเอามาบิดเท้าฝั่งขวาได้หรือว่าซอนฮึงมินพวกนี้จะรู้สึกว่าโอเคกว่านะครับนะครับบิดฝั่งขวานะก็คือบิดเท้าซ้ายแหละนะครับก็แนะนำเป็นตัวพวกที่ผมเอ่ยมามากกว่าแต่เราเดี๋ยวเราไปดูครับฟอร์มน้องบ่าวว่าจะโหดจะเฟี้ยวจะตึงขนาดไหนไปชมกันเลยครับผมมาครับเริ่มการรีวิวเด็กใต้นะครับมันจะร่อยแรงมากแค่ไหนนะครับปีเบานี่นี่ดูโอ้โหบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่น่าสนใจมากๆสำหรับใครที่เล่นสายริมเส้นแล้วขาดนะครับปีกริมเส้นสไตล์บิด curler แบบนี้นะแต่สำหรับใครที่มีซาร่านะครับฝั่งขวาอยู่แล้วหรือว่าลีโอเนล messi นะครับและงบน้อยๆอาจจะไม่จำเป็นต้องตามล่าน้องบ่าวรามีนก็ได้นะแต่ถ้าแบบว่าชื่นชอบน้องมันอยู่แล้วนะครับก็ไม่ควรพลาดนะครับแต่สำหรับคนงบน้อยนะครับแล้วมีร่าง epic เดิมอยู่แล้วนะครับผมบอกเลยว่าร่างนี้อาจจะไม่ได้แตกต่างจากร่างเดิมมากนักแต่จะเด่นทางด้านเรื่องจบสกอร์ที่ดีขึ้นแล้วก็อาจจะมีความเร็วที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็ได้ความหลากหลายในการจบสกอร์จากทางด้านสกิลบิด curler เพิ่มมามากขึ้นนะครับอาจจะเล่นได้ feel มากขึ้นและเล่นได้แบบรู้สึกอินมากขึ้นกับน้องบ่าวรามีนนะครับหรือว่าเด็กใต้ของเรานั่นเองนะครับโอ้โหบอกเลยว่าก็มีช็อตนะครับเซอร์ไพรส์หลายๆช็อตนะครับจากการบิด curler หรือว่าสอดช่องนะในการรีวิวอ่ะผมเอาไปเล่นหน้าเป้าอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนะมันก็จะมีช็อตที่แบบว่าอาจจะวิ่งย้อนลงมาต่ำกว่ากองหน้าตัวเป้านะด้วยความที่มันเป็นตัว off style เนาะแต่ว่าก็สามารถแผงฤทธิ์ให้ได้เห็นนะครับฟอร์มของน้องบ่าวนะครับได้โชว์ของตลอดเวลาเลยนะครับบอกเลยว่าน่าสนใจมากๆนะสำหรับใครที่ชอบน้องบ่าวอยู่แล้วนะแต่ถ้าใครแบบว่างบน้อยจริงๆแพ็คนี้น่าเสริมไหมพี่นะครับถ้ายิ่งไม่ได้เล่นเป็นสายริมเส้นอยู่แล้วผมว่าก็ยังไม่ได้ค่อยแนะนำสักเท่าไหร่นะครับสำหรับน้องบ่าวรามีนเนาะ แต่ถ้าชอบมันจริงๆก็จัดเลยนะครับผมก็ชอบนะครับสำหรับน้องบ่าวรามีนะน้องเริฟนี่ดูลูกนี้ครับเบียดกับไลกาดมาแล้วแม่งไม่แพ้ด้วยแล้วแม่งยิงได้ไงก็ยังงงนะบางช็อตแม่งก็ดูบางแต่บางช็อตแม่งก็ดูแข็งไปเลยก็แปลกใจเหมือนกัน เนี่ยโห ยกมาก็สวยแล้วโหม่งบอลมาโอ้โหเข้าทางจัดแล้วก็ซัดสกอร์ครับน้องบ่าวนะครับ เป็นอีกหนึ่งตัวเลยว่าที่เล่นสนุกนะเพราะว่าเราอินไงเราเด็กบาซ่าแล้วเล่นแบบ น้องบ่าวอ่ะแล้วช็อตนี้น้องบ่าวแบบโค้งๆโชว์หนึ่งทีเรียบร้อยครับซวบตาข่ายครับน้องบ่าวบอกหวานเจี๊ยบเรียบด่วนนะโอ้โห ใครที่ชอบเป็นสายบิดอยู่แล้วนะน่าจะต้องสะสมไว้ในทีมเลยนะครับยิ่งมีบิดเยอะๆเนี่ยโอ้จัดแผนแบบบิดแม่งทุกตัวในทีมกองหน้าเป้วีย่าซอนโอ้โหปีกซ้ายปีกขวาอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหเฟี้ยวๆได้เลยครับบอกเลยว่า ก็ยังแจ่มนะครับสำหรับน้องบ่าวยามีนเดี๋ยวเราไปตัดเกรดกันเลยดีกว่าครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับน้องบ่าวรามีนะส่วนตัวผมก็ชอบอยู่แหละแต่ถ้าถ้าไอดีหลักผมอาจจะไม่ได้ตามล่าด้วยความที่ผมมีเขาเรียกว่าอะไรน้องบ่าวร่าง epic อยู่แล้วเนาะแต่ถามว่าอยู่ในเกณฑ์ดีไหมอยู่ในเกณฑ์ดีแต่อยู่ในเกณฑ์คำว่าเก่งถึง bug ไหม อาจจะอยู่ในเก่งนะครับแต่ไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ที่ bug นะส่วนตัวผมให้อยู่ประมาณ แปดจุดห้า ถึง เก้า เต็ม สิบ นะครับอาจจะไม่ได้เป็นตัวหลักยาวๆขนาดนั้นแต่จะเล่นเอาเท่เล่นเอาแบบการ์ดสวยเล่นเอา feel อ่ะอันนี้อาจจะโดนใจผมมากๆนะครับด้วยความที่มันแบบได้ปิ่นแบบบิดเคอร์อะไรเงี้ยแบบถ้าใครได้ชมในไฮไลท์ก็จะเห็นนะครับจังหวะแบบบิดเคอร์ปั่นโค้งๆอะไรเงี้ยก็อาจจะชอบอาจจะได้ feel แบบเด็กสิบเจ็ดอ่ะน้องโอ้โหมาปั่นบิดเคอร์นะครับดีกว่าบางตัวได้ซ้ำนะครับที่เคยเข้ามาแต่ถามว่าพูดตรงนะครับผมว่าโซบอสไลน์แม่งเฟี้ยวกว่าบิดเคอร์นะครับถ้าแบบเน้นบิดนะแต่ถ้าเน้นแบบความคล่องตัวมีความเร็วไปกับบอลอะไรอย่างเงี้ยผมมาเชียร์เป็นทางด้านน้องบ่าวได้นะถ้าแบบจะเล่นจริงๆนะคือน้องแม่งมีความคล่องแล้วก็ไปกับบอลดีแล้วก็มีความเร็ว speed ดีอะภาพรวมอยู่ในเกณฑ์ที่เก่งครับแต่อาจจะไม่ได้อยู่ในเกณฑ์ของตัวติด meta หรือว่าตัว bug อะไรขนาดนั้นนะครับสำหรับน้องบ่าวเพื่อนๆที่ลองเล่นแล้วหรือใช้งานแล้วก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยครับว่า ชอบมากน้อยเพียงใดส่วนตัวผมให้อยู่ในเกณฑ์กลางๆนะครับ คือชอบแหละแต่ว่าถ้าเลือกได้อาจจะไม่ได้ใช้แล้วมันก็ไม่ได้เข้ากับ patch นี้ด้วยเพราะถ้ายิ่งขึ้น rank สูงๆไปเจอคนที่เล่นเก่งประกบเป็นนะครับ man mark ตัวเป็นบังทางบิดได้แทบจะทำอะไรยากมากๆนะครับสำหรับผมนะแล้วก็อีกข้อเสียหนึ่งคือเจ้าตัวคือความแข็งแกร่งอาจจะได้มาน้อยเนาะแต่ได้ความดื้อนิดๆหน่อยๆด้วยความที่มีบาลง balance เยอะนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวน้องบ่าวรามีนยามาลร่างใหม่ร่าสัตว์ big time บิดเคอร์เรอร์ รามีนยามาลกับเด็กสิบเจ็ดใครชอบคลิปนี้อย่าลืมติดตามอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้ bye bye ครับ นะครับผมอีเกเฟ อาริเกนากิกากาชาระกาเดริลังแกมตังกาตังไป